ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอประชุม มช. สวนสุขภาพกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตรงนี้ วันนี้เรามาทำอะไรกันตรงนี้ วันนี้ช่อง ICCNS Channel นะครับ ผมไอซ์นะครับ ก็วันนี้ก็มาดูต้นไม้ ดอกไม้นี้ นี่เขาเรียกว่าต้นงิ้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าร้อนแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงฤดูที่ดอกงิ้วจะบานนะครับผม นี่ครับ นี่ด้านบนนี้เห็นดอกแดงๆ นี้นะครับ ตอนนี้ที่บนพื้นนี่ก็ดอกงิ้วก็หล่นเต็มต้นเลยนะครับผม แล้วดอกงิ้วเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง นี่ครับ ที่เราได้เห็น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมตรงนี้ ที่ถืออยู่ในมือนะครับ อันนี้คือด้านในดอกไม้เนี่ยนะครับ ที่จะเห็นเป็นเส้นๆ เนี่ยก็จะเป็นเกสรของมันนะครับ ตรงนี้แหละครับ ที่เขาจะเอาไปขายนะครับ เอาไปชั่งกิโลตากแห้งนะครับ แล้วก็เอาไป ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้กินได้นะครับผม เขาจะเอาดอกงิ้วเนี่ย เอาตัวที่เป็นเส้นๆ เนี่ยนะครับ เอาไปตากแห้งแล้วเอาไปใส่ในแกงนะครับ ใส่ในแกงขนมเส้นนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผม เนี่ยแหละครับ แล้วชื่อขนมจีนนะ แล้วชื่อว่าน้ำเงี้ยวเนี่ย ก็ได้มา มันก็เพี้ยนมาจากดอกงิ้วเนี่ยแหละครับผม ตัวนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูดอกงิ้วบานนะครับผม นี่ ลำต้นของมันก็จะมีหนามเล็กๆ อยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ขออู้เป๋นภาษากำเมืองนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนะครับ ICCNS Channel กั๋นได้นะครับผม ต๋อนนี้เฮาก็อยู่กั๋นตี้หอประชุม มช. นะครับผม วันนี้เฮาก็พามาผ่อต้นงิ้วเนาะ ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูตี้ดอกงิ้วบานนะครับผม นี่เฮาก็มาผ่อต้นงิ้ว มาผ่อดอกงิ้วกั๋นนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะเป๋นส่วนของดอกนะครับ ตังในของดอกเนี่ย ตี้หันเป๋นเส้นๆ เนี่ยนะครับ เขาก็จะเอาไปกิ๋นกั๋นนะครับ เอาไปใส่ขนมเส้นน้ำเงี้ยวกั๋นนะครับผม เอาไปใส่น้ำแก๋งกั๋นเนี่ยครับ น้ำแก๋งน้ำเงี้ยวนะครับผม แต่ว่าเขาจะบ่ได้กิ๋นสดๆ จะอี้นะครับ เขาจะเอาไปตากแห้งก่อนนะครับผม ไปชั่งกิโลขายกั๋นนะครับผม วันนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ อันนี้ก็อ้ายๆ เขาก็มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบหอประชุม มช. นะครับผม ตังหน้านั่นก็เป๋นสวนสุขภาพนะครับ แล้วตังในนี่ก็เป๋นสวนสมุนไพรนะครับผม ตรงนี้นะ ตี้นี่ก็จะมีถึงห้าหกต้นเลยนะ ก็จะมีต้นงิ้วนะครับผม บางวันนี่ก็คนงานก็จะเก็บ แม่บ้านก็จะมาเก็บเอาไปชั่งกิโลขาย เอาไปใส่น้ำเงี้ยวนะครับผม อันนี้ดอกงิ้วนะครับ นี่ตี้เฮาหันอยู่นี้ ดอกงิ้วนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เอาไปใส่น้ำกิ๋น คนเมืองจั้งเอาไปใส่น้ำเงี้ยวกั๋น ใส่น้ำเงี้ยว ใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยว ใส่ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ เอาไปประกอบอาหารนะครับผม อันนี้ก็เป๋น ตะกี้เป๋นต้นแรก อันนี้ก็เป๋นต้นตี้สองนะครับผม นี่ 2 วันก่อนมีพายุเข้าเจียงใหม่นะครับผม ก็จะหันดอกงิ้วเนี่ยร่วงเต็มเลย เดี๋ยวเฮาไปผ่อต้นนั้นก่อนนะครับผม มีแหมต้นนึ่งนะ <coughs> ช่วงนี้ก็ฮักษาสุขภาพกั๋นตวยนะครับ เพราะบัดเดี๋ยวนี้ก็เชียงใหม่ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่โควิดยังระบาดอยู่นะครับ ตั๋วใหม่นี่มาละ โอไมครอนนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็เจียงใหม่ก็ติดกั๋นนักอยู่เลย <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป๋นต้นตี้มีดอกนักตี้สุดนะครับผม มานับกั๋น หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตี้นี่มีเก้าต้นก่อนนะครับผม ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ โซนนี้นะครับผม แล้วก็ตี้หันตรงนี้นะครับ ออกดอกนักเลยนะครับผม นี่ ดอกร่วงเต็มปื๊นเลยครับผม บางดอกก็แห้งแล้วนะครับ อันนี้ เนี่ย แม่ก๊าเปิ้นก็เอาเก็บไปชั่งกิโลขาย จาวบ้านก็ไปเก็บ ตี้หันก็เอามาเก็บนะครับ มาชั่งกิโลขาย ต๋อนนี้ดอกก่ำลังสดอยู่เลยนะครับผม ตรงนี้ เขาบ่ได้กิ๋นตึงดอกนะครับ เขาเอาเส้นตังในเนี่ยมันออก แล้วเอาเส้นตังในไปตากแห้ง แล้วเอาไปใส่ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับผม เนี่ยครับผม นี่ก็เป๋นฤดูกาลตี้ดอกงิ้วบานนะครับ ช่วงเดือนกุมภาเนาะ ถึงมีนา ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป๋นช่วงฤดูตี้ดอกงิ้วจะบานนะครับผม ฤดูดอกงิ้วบานเนี่ยครับ เขาก็จ้างเอามาเก็บดอกงิ้วกั๋น เอาไปจ้างกิโลขายพ่องนะครับ แล้วก็เอาไปตากแห้ง ไปใส่เครื่องแก๋ง ใส่น้ำเงี้ยวนะครับ แล้วก็ตังเหนือเนี่ย ขนมเส้นน้ำเงี้ยวก็จะเป๋นอาหารหลักเลย จะเป๋นของกิ๋นตี้เป๋นยอดนิยมเลยของตังเจียงใหม่ ของตังล้านนานะครับ ตี้หัน คนตังเหนือเขาจะจ้างกิ๋นดอกงิ้วนะครับ จ้างเอามาใส่น้ำเงี้ยว มันก็ลำ เหมาะ นี่ครับ อย่างใดก็ฝากติดตามตวยกั๋นตวยนะครับผม ฝากติดตามช่อง ไอซ์ซี่ CNS Channel นะครับผม ช่องยูทูบนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ